นะครับ การเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี ให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาเป็นคนเสนอ แต่ถ้าไม่ใช่วาระแรกหมายความว่าเหตุการณ์ปกติแล้ว ให้กลับมาใช้ ตัวบทปกติครับ คือให้แค่สภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภาจะไม่มีอำนาจพวกนี้อีกต่อไปครับ พี่ๆตามทันเนาะ โอเคจบ เพราะยังไงก็ต้องใช้เกณฑ์ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบอยู่แล้วนะครับ เอาละ ต่อไปครับ ข้อที่สิบสอง เมื่อนายกเทศมนตรีเป็นผู้มีส่วนได้เสีย หรือมีความไม่เป็นกลางในการพิจารณาทางปกครอง ก็คือในการออกคำสั่งทางปกครองเนี่ย ผู้ใดจะเป็นผู้พิจารณาครับ ฟังไว้เลยนะครับ ถ้าคนนั้น ไม่เป็นกลาง ต้องให้ใคร ต้องให้ผู้บังคับบัญชาเหนือตนหนึ่งชั้นครับ หรือผู้กำกับดูแลครับ
ชอบไหมถ้าชอบเดี๋ยวจะ
เขาใช้คำนี้เลยว่าผู้บังคับบัญชาหรือผู้กำกับดูแล
อันนี้เพิ่งเคยทำครั้งแรก
อันนี้เป็นไปตามกฎหมายวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ต้องตอบว่าผู้ว่าราชการจังหวัดครับ โอเคนะ
เดี๋ยวต่อไปจะซื้อมาทำให้อีก
อ่ะ ต่อไปนะครับ ข้อที่สิบสามครับ มาตรฐานการบริหารจัดการความเสี่ยง ของกระทรวงการคลังนะ นะครับ สำหรับหน่วยงานของรัฐตามข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง มาตรฐานการบริหารจัดการความ
ระวังนะมันก็มีก้างมีอะไรนะ อืม อันนี้มันก้าง อร่อยเนาะ
เสี่ยงของหน่วยงานของรัฐตามข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ถูกหมดครับ ยกเว้นคอ
โอ้โหต้องพูดพระอยุธยาเนี่ยโอ้โหแม่อลังการงานสร้าง
อ่า
เหมือนใครจะกะอยากจะกลับไปอยู่เลยไอ้เรื่องที่มันเป็นด้านมืดอะไม่มีใครมาพูดหรอกนะวิชาการส่วนใหญ่อะอยุธยาเนี่ยเป็นรากฐานเป็นรากเหง้าเป็นรากเหง้าเป็นรากฝอยของการคดโกงในปัจจุบัน อ่าในสมัยพระชัยราชามีเขียนไว้ท่านก็เอาเงินเนี่ยหลอมหลอมเลยแล้วจับไอ้นี่อาปากก็เทเลย
ครับ อุ้ย ร้อนๆนะ
ก็อยากหิวเงินอยากกินกินที่ปากค่าสินบนก็เอาเมียกินก็กินไปสิกินกันร้อนๆเอาตายสิ
ตายนะ คุกมีไหม
มีบางทีเองติดเมียลูกเองไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
เออ
เองก็มาติดด้วยนะเองติดคุกแต่เมียติดตารางรู้จักบ้านขุนแผนไหมบ้านขุนแผนอยุธยาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อันนี้คุกบางคนมาถ่ายรูปเนี่ยบ้านขุนแผนเก่าบ้านแผนพายแก้วทุย
คุก
คุก คือสมัยก่อนมันจะมีการค้าทาสมีการซื้อขายกันมันซื้อขายทาสกันซื้อขายก็อย่างวัวอย่างควายอะไรของศรีอยุธยาเนี่ยผู้หญิงส่วนใหญ่จะเป็นลูกของขุนนางที่ขายให้เข้าซ่อง
ขุนนาง
อืม
ก็มียศถาบรรดาศักดิ์แล้วจะขายลูกทำไมอ่ะ
ใช่ แล้วคนจะละเลยจารึกสองแผ่นนี้อ่าแล้วมีศัพท์แช่ง
นี่เขาแช่งไว้เลยเนี่ยให้ตายคืนตายวัน
ใช่ เนี่ย
สวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับใน อี พี นี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับวันนี้ผมพาแขกรับเชิญสุดพิเศษครับเชื่อว่าหลายคนรู้จักเป็นอย่างดีอาจารย์ตุ๊ก
เป็นไง
อร่อย
บางปะอินนั่นเองครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ว่ามัน
วันนี้มาที่วัดหน้าพระเมรุมีเรื่องราวต่างๆนานามากมายที่อยากจะ
มันมันมันปู
ก็ธรรมดาปลา
ถามอาจารย์
ได้ครับ
แซลมอนจะมัน
ขอความรู้หน่อยนะอาจารย์
ได้
เริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของอยุธยามานานยังอาจารย์
โอ้มันก็นานแล้วนะ
ยายหนูกิน
กี่กี่ปีแล้ว
ตั้งแต่คือตั้งแต่เราเริ่มเล่นพระ
ข้าวค่ะไข่ ไข่ยุยี่
แล้วพระเนี่ยมัน โยงถึงเกี่ยวกับวัดต่างๆ
ข้างล่างเหรอ
ครับ
แล้วมันโยงเข้าหาประวัติศาสตร์
ทำให้ค้นไปค้นไปจนลึกลงลึกลง
ไม่มีไข่
ใช่ใช่เพราะว่าเราเล่นพระเนี่ยเราต้องเล่นพระที่มันใกล้บ้านเรา
เรื่อยๆถูกไหมอาจารย์ อ่า
เพราะทำให้เราซึมซับประวัติไอ้พวกเนี้ยไปในตัวไปในตัวเราก็เริ่มค้นค้นใช่
แล้วก็รู้ว่าตั้งแต่นั้นมาถูกไหมฮะ
ใช่
ทีนี้ที่ผมเลือกมาที่วัดเนี้ยครับตอนนั้นเนี่ยที่พม่ามายึดกรุงศรีอยุธยาเผาวัดบริเวณรอบๆกรุงศรีหมดเลยมีวัดนี้เพียงวัดเดียวที่ไม่ถูกเผาจริงไหมครับ
อันนี้เป็นคำตอบที่ผิด
ผิดใช่ไหมฮะ
ครับทั้งหมดอะพม่าตั้งค่ายรอบกรุงเนี่ยยี่สิบเจ็ดค่ายค่ายส่วนใหญ่เป็นค่ายในวัดมันมีหลายวัดที่ว่าไม่โดนเผาอย่างน้อยคือยี่สิบเจ็ดวัดครับ
อาจารย์บอกว่ายี่สิบเจ็ดวัดที่ไม่โดนเผา
ครับ
เท่ากับทัพพม่าที่มาตั้งในไทยเลย
อิ่มแล้วฮะ
ใช่
นั่นแสดงว่าทัพพม่ามาตั้งภายในวัด
เปลี่ยนไง
แล้ววัดที่ทัพพม่ามาตั้งคือพม่าจะไม่เผา
ที่อยู่มามันจะเผาทำไมอ่ะใช่ไหม
อ๋อ ดีเลยครับอาจารย์เพราะฉะนั้นรายการของเราชื่อว่ารายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดก่อนนะ
มีปะ มีลูกเดียวไม่พอนะ
ได้ได้
อาจารย์พาไปหน่อยครับ
เราต้องไปเอามาอีก
ได้ครับเชิญ
นี่เชิญเลยครับ
เอาไปไว้ก่อนไปเอามาอีกสองลูก